สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างวันนี้มาทำรายการ
ะ มาออกรายการโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะ เวลา 10:50 นาทีค่ะ
นี่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ดูกันนะ ตื่นเต้นมากเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกของเราที่ได้ออกรายการสดป่ะครับ
ใช่ค่ะ สดทุกอย่างสดหมดเลยตื่นเต้นมากค่ะ
เป็นไงบ้างยูกิ อลิน
ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าดีใจที่ได้ออกมากค่ะ
นี่ ขิงขิงขิง
ขิงขิงขิงเบาๆหนูว่าตื่นเต้นนิดนึงค่ะ แล้วก็ที่เหลือตื่นเต้นมาก ค่ะวันนี้เรามีแบบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วย
อ๋อ
ก็พวกเราก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นรายการสดค่ะกลัวกลัวบางทีพลาดไปก็เราก็จะต้องร้องต่อ
ใช่ ตื่นเต้นกันไปตื่นเต้นกันมา ใช่ พลาดเลย ใช่
ก็วันนี้จะทำให้ออกมาเต็มที่ที่สุด เพราะว่าเซอร์ไพรส์ของเราก็ น่าดูทีเดียวก็สามารถไปติดตามชมย้อนหลังได้
ใช่นะคะ
Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in a jingling feet. That's the Jingle Bell Rock.
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากรายการ Idol Paradise ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็มา Merry Christmas นะคะ แล้วก็มาสวัสดีปีใหม่พี่ๆในช่อง 3 ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะ ในรายการ Idol Paradise
ช่อง 3 กด 33 เวลา 18:20 น.ค่ะ ไป
We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.